สวัสดีวัยรุ่น Club Style ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Low Rider ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ มีชื่อสีว่า Billiard Blue นะคะ หน้าจอ สอง หน้าจอค่ะลูกค้า เลขไมล์คันนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Low Rider คันนี้นะคะ สเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ สเปค MLY นะคะ เครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งร้อยเจ็ด Cubic ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า CC ตัวรถเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้า มีชื่อสีว่า Billiard Blue นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินที่อมนมค่ะลูกค้า สีจริงสวยมากนะคะ สีก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนชุดโม่งกับกระเป๋าเนี่ยก็คือเราติดตั้งมาเพิ่ม ตัวนี้ก็จะไม่ใช่สีจากโรงงานนะคะ แต่ก็คือเฉดสีก็คือเนียนเนียนเลยนะคะ สวยงามค่ะลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สำหรับของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อสองออกหนึ่งนะคะ TBR นะคะโม่งเป็น Somsong ค่ะ โม่งก็จะมีไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้มาด้วยนะคะ ไฟสปอตไลท์ แคชบาร์ T bar Club Style นะคะ แล้วก็กระเป๋าข้าง Club Style ค่ะ เบาะนะคะ ตุ๊กตาค่ะ พร้อมกับแฮนด์ฟลายสูงรวมกัน สิบสอง นิ้วนะคะสำหรับ Low Rider นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่มีหน้าจอ สอง หน้าจอแบบนี้เลย เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้นะคะ แล้วก็พักเท้าค่ะ ก็เป็น Club Style เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า สำหรับจานเบรกนะคะ คันนี้เปลี่ยนจานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จานเบรกนะคะเป็นของ Lyndall นะคะ ทางหน้าเราก็หลังเลย ส่วนยางก็เป็นยางใหม่นะคะ Michelin ค่ะ ใหม่ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ ลูกค้า ยางหน้าปี ยี่สิบสอง ยางหลังปี ยี่สิบสาม ค่ะ นี่นะคะ แต่ง Club Style เลยค่ะ หล่อๆเลยนะคะ สีจริงสวยน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับสีนี้นะคะ แอดมินเคยขายไปแล้วนะคะสำหรับสีนี้ค่ะ อันนี้เป็นสวิตช์นะคะของไฟสปอตไลท์นั่นเองค่ะลูกค้า นี่ค่ะ จานนะคะทางหน้าเราก็หลังเลยนะคะ ยางหลังค่ะใหม่นะคะ ยางหลังเป็น เดือนสี่ปียี่สิบสามนะคะลูกค้า สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ